คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องร้อนๆครับที่มีความเคลื่อนไหวออกมาเมื่อวานนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วแล้วก็ต่อเนื่องจนกระทั่งวันนี้เองก็มีการออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดต่างๆนั่นก็คือกรณีของทนายตั้มและนายชูวิทย์ทนายตั้ม ได้แฉนายชูวิทย์ว่ามีการรับเงินมาเป็นเงินสีเทาครับรับเงินมาจากเว็บพนันมากกว่า10 ล้านบาทพร้อมกันนี้ทนายตั้มปฏิเสธด้วยนะครับว่าการออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าวนี้ไม่ใช่ว่าไปรับงานมาจากพรรคภูมิใจไทยแต่เป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยผิดหวังในตัวพี่ชายคนนี้ครับที่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้พี่ชายที่เคยนับถือแล้วก็ไม่อยากให้สังคมเนี่ยเกิดการลอกเลียนแบบครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเงินสดที่ถูกบรรจุอยู่ในถุงกระดาษ ที่ Facebook ของทนายตั้มนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์เอาไว้โดยข้อความที่โพสต์พร้อมกับภาพนี้โพสต์ข้อความระบุว่าแฉไปไถไป คนที่คุณเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดหมดศรัทธาไถสีเทามา50 ล้านบริจาคเอาหน้าที่ละ3 ล้านสร้างภาพกลับตัวกลับใจไม่อยากให้มีอาชีพแบบนี้ ล่าสุดวันนี้ครับทนายตั้มเปิดเผยอีกนะครับก็ได้ชี้แจงในรายละเอียดต่างๆบอกว่าไม่เคยคิดเลยครับว่าจะต้องออกมาแฉนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก่อนหน้านี้เคยพูดไว้ว่ามี3คนที่จะไม่มีปัญหาด้วย 1. นายสนธิลิ้มทองกุล 2. นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์และ 3. พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสเพราะเหมือนกับหาเรื่องใส่ตัวแต่ครั้งนี้ทำใจไม่ได้ครับบอกทำใจไม่ได้ที่สังคมเนี่ยยกย่องนายชูวิทย์หลังจากที่ออกมาแฉเว็บพนัน ว่าเป็นเหมือนโรบินฮูดเป็นคนทำผิดที่กลับตัวแต่กลับมาหาผลประโยชน์และรู้ว่าหลังจากนี้จะถูกแฉกลับและโดนทัวร์ลงแต่ทนายตั้มยืนยันครับบอกว่าจะออกมาเปิดเผยเพราะเชื่อว่าบางคนมีสติสามารถแยกแยะได้ และ ก็ระบุว่าตนเองไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวอะไร ทีนี้หลังจากที่โพสต์ภาพถุงใส่เงิน2ถุงนายชูวิทย์ก็ออกมายอมรับว่ารับเงินจากสารวัตรสัวจริงแต่นำเงินไปบริจาคโรงพยาบาลทั้งหมด และตนเองเชื่อว่านายชูวิทย์รู้ว่าตนเองมีหลักฐานอะไรอยู่ในมือทำให้รีบออกมายอมรับพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าการบริจาคเงินนายชูวิทย์เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ารับเงินมาจากพรรคพวกที่ทำงานสุจริตจึงตั้งคำถามว่าสารวัตรสัวเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์คืองานสุจริตใช่หรือไม่พร้อมกันนี้ก็มีการโชว์ภาพมีการโชว์คลิปวิดีโอนะครับก็เป็นภาพกราฟิก จำลองถุงที่ใส่เงินลักษณะถุงในแบบเดียวกันครับที่เป็นถุงมาตรฐานก็จะพบว่าเงินในถุงเนี่ยมีมากกว่าถุงละ3ล้านและก็น่าจะเป็น10ล้าน ซึ่งข้อมูลถุงนี้ ได้มาจากหลานของนายชูวิทย์และไม่ทราบสาเหตุที่นำมามอบให้ นอกจากนี้ครับ บอกว่าในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งเนี่ยมีการเอ่ยถึงตำรวจนอกราชการซึ่งเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 35 ที่สนิทสนมคอยประสานงานให้ซึ่งทราบข้อมูลจากคนวงในว่านายชูวิทย์มีกล่องดวงใจเป็นคนทำธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้ากับกัญชาเป็นเสมือนมือขวาที่เป็นคนพาสารวัตรสัวตำรวจชั้นผู้ใหญ่และเจ้าของเว็บพนันไปพบที่โรงแรมเดวิสเพื่อพูดคุยและให้เงินกัน นายษิทราฝากคำถามไปถึงนายชูวิทย์ที่เคยโพสต์ถึงเรื่องนายแทนไทยจากนั้นก็ไม่โพสต์อีกเพราะอะไรโดยจะร้องเรียนไปยังตำรวจสอบสวนกลางให้มีการตรวจสอบเงินสกุลดิจิทัลกว่า 50 ล้านบาทที่เข้าบัญชีกล่องดวงใจดวงนี้พร้อมกับระบุว่าการแฉเป็นเรื่องที่ดีแต่แฉแล้วมีส่วนแบ่งไม่ดี
การแฉเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การแฉมีค่า GP เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับพี่ชูวิทย์เคยโพสต์ถึงแทนไทยครับ วันที่ 21 มกราคม นะครับ ทุกคนในวงการรู้ว่าแทนไทยคือใคร นะครับ วันที่1 มกราคมเนี่ยพี่ชูวิทย์พูดมาคำหนึ่งแทนไทย นะ หลังจากนั้น มีพูดถึงแทนไทยอีก บ้างหรือเปล่า เพราะว่าอะไรครับอันนี้ฝากคำถามถึงพี่ชูวิทย์เลยว่าวันตรุษจีน นะครับ หัวแก้วหัวแหวนเมื่อกี้ผมใช้คำว่าอะไรนะกล่องดวงใจ กล่องดวงใจของพี่ชูวิทย์เนี่ยได้พาแทนไทยไปโรงแรมเดวิดจริงหรือไม่ นะครับ นะ แล้วหลังจากนั้น ถ้าเกิดใครดูไทม์ไลน์วันตรุษจีนน่าจะวันที่ 22 มกราคม หลังจากที่มีชื่อปรากฏในเพจแค่1วัน พอมีชื่อปรากฏนะครับ แทนไทยหายจากสารบบของพี่สนธิพี่สนธิพี่ชูวิทย์ แต่คนที่ไปตีอยู่ทุกวันนี้ก็คือใครก็คือพี่สนธิ
โดยนายษิทรายืนยันบอกว่าไม่ได้รับเงินจากเว็บพนันเพราะไม่คบกับคนกลุ่มนี้และก็ไม่ได้รับงานจากพรรคการเมืองคู่แค้นซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ตนเองก็ไม่ลงสมัครพร้อมกับบอกว่าในอนาคตยินดีร่วมมือกับนายชูวิทย์เพื่อแฉโครงการทุจริตรถไฟฟ้าสีต่างๆหากไม่รังเกียจ หลังจากที่การออกมาชี้แจงของทนายตั้มแล้วนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว 13 นาฬิกาทางคุณชูวิทย์ก็จะมีการแถลงข่าวที่โรงแรมเดวิสอีกด้วยนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับจากโพสต์ ทางออนไลน์เมื่อคืนนี้คุณชูวิทย์ก็ยอมรับว่ารับเงินจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่นอกราชการคนหนึ่งที่ให้มาเพื่อต้องการเคลียร์เรื่องสารวัตรสัวแต่เป็นจำนวนแค่6ล้านบาท จากนั้นนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั้งหมด เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ทางคุณชูวิทย์จะมีการชี้แจงแล้วก็อธิบายขยายความประเด็นนี้อย่างไรเดี๋ยวคงจะได้ตามกันต่อนะครับ